อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับกระผมโกแจ็ค ในรายการตำนานเกจิวันนี้จะกล่าวถึง ประวัติและปฏิปทาของ หลวงพ่อพริ้ง มณีธาโน วัดโบสถ์โก่งธนูอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี พระครูประสาทวรคุณ หลวงพ่อพริ้งมณีธาโนวัดโบสถ์โก่งธนู พระเกจิผู้ทรงวิทยาคมเคร่งขลังแห่งเมืองลพบุรี หลวงพ่อพริ้งนามเดิมชื่อพริ้งเพ่งเพชร เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2443 ปีชวด ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 11 ค่ำ เดือน 12 ที่บ้านคุ้งนามอน ตำบลโก่งธนู อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี บิดาชื่อนายตึก และมารดาชื่อนางแสง นามสกุลเพ่งเพชร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 6 คน หลวงพ่อพริ้งเป็นบุตรคนโต ตอนหลังหลวงพ่อพริ้งได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นเพ่งรอด ตามน้องชายที่ชื่อนายครู ซึ่งเป็นคนต้นคิดที่เปลี่ยนและได้ใช้เพ่งรอดมาตลอด ในวัยเด็กโยมบิดาได้นำไปฝากเรียนอักษรสมัยในสำนักของพระอาจารย์จาดวัดไก่เตี้ย อำเภอบางแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อพิงค์ได้ศึกษาอักษรสมัยทั้งภาษาไทยและภาษาขอม ในสำนักของพระอาจารย์ จนเป็นที่แตกฉานและเรียนได้เร็วกว่าศิษย์รุ่นเดียวกัน เมื่อเยาว์วัยหลวงพ่อมีร่างกายไม่แข็งแรง บอบบางและอ่อนแอ โยมบิดาจึงคิดว่าถ้าให้มาประกอบอาชีพเช่นการทำนาคงจะไปไม่ไหว จึงให้หลวงพ่อพิงค์บรรพชาเป็นสามเณร เมื่ออายุ 13 ปี ที่สำนักของพระอาจารย์จาด เมื่อบรรพชาแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนเวทมนต์จากพระอาจารย์จาด ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิที่สุดในยุคนั้น หลวงพ่อพิงค์ได้บรรพชาจนอายุครบ 20 ปี จึงได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2463 ณ พัทธสีมาวัดญาณเสน ตำบลโก่งธนู อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีหลวงพ่อหลำ เจ้าอาวาสวัดญาณเสน เป็นอุปัชฌาย์ หลวงพ่อแสน วัดญาณเสน เป็นกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อฝอย วัดญาณเสน เป็นอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่ามณีธาโน ในระหว่างที่จำพรรษาอยู่กับพระอุปัชฌาย์วัดญาณเสนได้ปฏิบัติอุปถากพระอุปัชฌาย์อันเป็นหน้าที่ของนวกะ จนครบ5 พรรษา ในระหว่างจำพรรษาอยู่กับพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อพิงค์มีความประสงค์จะเดินธุดงค์ และพระภิกษุในสมัยนั้น เมื่อค้างพรรษาก็มักจะออกธุดงค์กัน เมื่ออนุโมทนากฐินกันเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อพิงค์และพระภิกษุอื่นรวม7 รูป และหลวงพ่อ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำในการออกปฏิบัติกรรมฐานธุดงควัตร หลวงพ่อพริ้ง ได้ไปกราบอาจารย์หลำ เพื่อเดินธุดงค์หลวงพ่อหลำได้ทดสอบกรรมฐานและสมาธิจิตของหลวงพ่อพริ้ง จนเป็นที่แน่ชัด จึงอนุญาตให้หลวงพ่อพริ้งเดินธุดงค์ได้ตามความปรารถนาของหลวงพ่อพริ้งเอง และหลวงพ่อพริ้งเองได้เรียนและฝึกสมาธิภาวนาและวิปัสสนากรรมฐานจากพระอาจารย์หลำ ชีวิตตำแหน่งและสมณศักดิ์เมื่ออุปสมบทแล้ว5 พรรษาได้ปกครองวัดและเป็นเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ตำบลโก่งธนูตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 เป็นต้นมา 29 กันยายน พุทธศักราช 2480 เป็นเจ้าคณะตำบลโก่งธนู 30 มกราคม พุทธศักราช 2482 เป็นพระอุปัชฌาย์ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2496 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงสถาปนาพระเดชพระคุณ เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูประสาทวรคุณ ด้านการศึกษาพุทธาคมนั้นความตั้งใจของหลวงพ่อพริ้งที่มีอยู่แต่เดิมตั้งแต่ออกบวชสิ่งที่สำคัญยิ่งที่ท่านต้องการคือการแสวงหาความสงบโดยยึดเอากิจธุดงควัตรมาปฏิบัติ ท่านได้เปิดเผยความตั้งใจของท่าน เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโดยท่านเรียนให้หลวงพ่อจาด ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านรวมทั้งหลวงพ่อหลำ พระอุปัชฌาย์ความตั้งใจมีตั้งแต่เป็นสามเณร ได้กราบเรียนต่อพระอาจารย์ของท่านว่า หากมีโอกาสจะขอออกธุดงค์แต่หลวงพ่อจาดท่านก็ได้ชี้แนะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายโดยมีเหตุผลต่อศิษย์ของท่านว่า ผู้ที่จะปฏิบัติแห่งธุดงค์นั้นได้สำเร็จนั้นมิใช่เรื่องง่ายๆเพราะป่าดงลึก นั้นเต็มไปด้วยอันตรายเพราะจะต้องเจอกับอันตรายเจอสัตว์ป่าที่ดุร้ายนานาชนิด รวมทั้งจิตวิญญาณที่ยังไม่พ้นวิบากกรรม จะรบกวนหลอกหลอนอาถรรพ์ของป่าดงนั้นมีมากนัก หนทางที่จะแก้อาถรรพ์ดังกล่าวได้ หากเรามีภาวะทางจิตแก่กล้า พลังจิตนั้นจะได้มาด้วยการฝึก หมั่นปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้จิตของเรามีสมาธิมีปัญญามีพลังถึงขั้นนั้นแหละ จึงจะใช้เป็นเกราะป้องกันตัวป้องกันกิเลสในใจทั้งหลายได้ หลังจากที่หลวงพ่อหลำ ท่านได้ทดสอบทางอารมณ์ทางด้านกรรมฐานจากศิษย์รักของท่านเป็นที่พอใจแล้ว จึงได้อนุญาตให้ท่านเดินธุดงค์ พร้อมกับมอบให้พระภิกษุอีก7 รูปร่วมธุดงค์ไปกับท่านด้วย โดยมอบหมายให้หลวงพ่อพริ้งเป็นหัวหน้าคณะ เริ่มต้นตั้งเป้าหมายสู่ภาคเหนือ เส้นทางในสมัยอดีตนั้นมิได้สะดวกสบายเหมือนกับปัจจุบัน กว่าจะเดินทางทะลุไปถึงอีกหัวเมืองจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่อความลำบากของป่าดงห้วยหนองคลองบึงสัตว์ร้ายนานาชนิดแต่ท่านก็มิได้รีบเร่ง ค่ำตรงไหนก็ปักกฎที่นั่น ถือเป็นกิจเจริญจิตภาวนา แผ่เมตตาต่อสรรพสัตว์พอตอนเช้าก็เก็บเครื่องอัฐบริขารผ่านภูเขา และคันนาเจอหมู่บ้านก็ถือโอกาสโปรดญาติโยมความราบรื่นนั้นพบได้น้อยมาก เจอแต่อุปสรรคนานาประการ รวมทั้งพบจิตวิญญาณตามมารบกวน ท่านก็เอาชนะมาด้วยการแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้ก็สามารถผ่านพ้นมาได้ทุกครั้ง พบพระอาจารย์ดีเมืองปากน้ำโพหลังจากที่ได้ผ่านอุปสรรคนานาประการมาได้ ตามเส้นทางยังได้พบกับพระอาจารย์ดีมีวิชาหลายท่านต่างได้แลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านการปฏิบัติมนต์พระคาถาซึ่งกันและกัน เป็นการต่อยอดวิชาอาคมและพลังจิตที่มีอยู่เดิมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก รวมทั้งการธุดงค์เข้าสู่เขตวัด ท่านก็ไม่เคยละ ที่จะมาขอเข้าร่วมลงอุโบสถ ทำสังฆกรรมกับวัดที่ได้เดินทางไปถึง บางครั้งเดินเข้าสู่หมู่บ้านนานทีจะมีญาติโยมชาวบ้านจะมีโอกาสได้พบกับพระภิกษุ โอกาสที่ได้ทำบุญมีน้อยเมื่อได้เห็นพระ ก็นับว่าเป็นบุญ บางหมู่บ้านยังได้จัดทำเพิงพักให้พร้อมกับนิมนต์ให้พำนักอยู่หลายๆวันซึ่งท่านก็ตอบสนองความต้องการตามความศรัทธาของชาวบ้านเป็นประจำ ขณะที่หลวงพ่อพริ้งเดินธุดงค์เข้าเขตนครสวรรค์เป็นสถานที่ห่างไกลผู้คนอยู่กลางป่า พอได้เวลาช่วงเย็นเห็นสถานที่โคนต้นไม้ไม่ห่างไกลธารน้ำไหล จึงหยุดพักปักกดส่งน้ำที่ลำธารขณะที่เสร็จจากการส่งน้ำกำลังจะเดินกลับที่พำนัก ได้พบกับพระภิกษุท่านหนึ่ง เดินสวนทางมา คำแรกที่พระภิกษุท่านนั้นทักทายท่านว่า จะไปไหน หลวงพ่อพริ้ง ก็ตอบไปว่ามาจากลพบุรีเพื่อปฏิบัติกิจธุดงค์ พระภิกษุรูปนั้นยังได้ถามท่านต่ออีกว่าปักกดอยู่ที่ไหน ท่านก็ตอบว่าปักอยู่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ พระภิกษุรูปนั้นยังตอบต่ออีกว่าเดินมาไม่เห็นมีหลวงพ่อพริ้งท่านจึงชักชวนพระภิกษุรูปนั้นไปยังกฎของท่าน จากการสังเกตพระภิกษุรูปนั้นท่านเดินถือกิ่งไม้บังหน้าท่านตลอด จึงคิดได้ว่าพระภิกษุรูปนั้น ท่านต้องเป็นพระดีมีวิชาแน่นอน เมื่อคิดได้ดังนั้นท่านได้ก้มลงกราบขอฝากตัวเป็นศิษย์กับพระภิกษุรูปนั้นทันที หลังจากนั้นจึงได้รับคำบอกจากพระภิกษุรูปนั้นว่าอาตมา คือหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนครสวรรค์ และท่านได้ชักชวนหลวงพ่อพริ้งให้พำนักที่วัดหนองกระโดนและด้วยความอัธยาศัยที่ตรงกันทำให้หลวงพ่อพวง เมตตาท่านจึงได้ถ่ายทอดวิชาอาคมให้กับหลวงพ่อพริ้งและหลวงพ่อพริ้งท่านก็ตอบสนองในฐานะศิษย์ที่พึงปฏิบัติต่อพระอาจารย์ ได้อยู่ช่วยเหลืองานของท่านเป็นเวลาถึง2 พรรษา วิชาสุดยอดที่ได้รับการถ่ายทอด จากหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนครสวรรค์ ท่านได้ถ่ายทอดวิชาบังไพรตัดสายรุ้งละลายเมฆและอีกหลายวิชาที่เป็นประโยชน์ต่อหลวงพ่อพริ้งต่อไปในอนาคต ดังนั้นจึงนับได้ว่าหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูลพบุรี ท่านเป็นศิษย์ที่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนซึ่งท่านประสงค์จะมอบวิชาสุดยอดให้กับหลวงพ่อพริ้งโดยตรง จึงเกิดเหตุอัศจรรย์ทำให้พบกับท่านในเบื้องต้น ทดสอบมนต์ขลังหลังจากที่ได้อยู่ปฏิบัติรับใช้พระอาจารย์เป็นเวลาพอสมควร รวมทั้งได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคม กับท่านแบบเต็มๆแล้วหลวงพ่อพริ้ง ได้แจ้งความประสงค์ต่อพระอาจารย์เพื่อจะธุดงค์ต่อซึ่งหลวงพ่อพวงท่านก็มิได้ขัดศรัทธาแต่ขอให้ศิษย์ของท่านนั้น ได้ทดสอบความขลังของวิชาที่ได้มอบให้เสียก่อน เพื่อผลที่จะใช้เป็นเกราะป้องกันตัวป้องกันอันตรายในระหว่างเดินธุดงค์ ซึ่งมีอันตรายรออยู่ข้างหน้า หลวงพ่อพริ้งท่านได้ทดสอบการตัดสายรุ้งละลายเมฆ ให้กับพระอาจารย์ดู ปรากฏผล เป็นที่พอใจของหลวงพ่อพวงเป็นอย่างมากเพราะวันที่มีการทดสอบเป็นวันที่มีฝนโปรยลงมาจากท้องฟ้า ฝนหายกลายเป็นละอองทองประกายเป็นสายรุ้ง อย่างสวยงามหลวงพ่อพริ้งท่านได้ตั้งจิตภาวนาเสร็จแล้วชี้นิ้วไปที่สายรุ้ง และเมฆฝนที่ตั้งเขาทะมึนปรากฏว่าก้อนเมฆละลายและสายรุ้งขาดเป็นช่วงๆ3ท่อน ส่งประกายสดใสหนีห่างออกจากกันอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง ผลทดสอบเป็นที่พอใจของหลวงพ่อพวงเป็นอย่างยิ่งก่อนที่จะลาพระอาจารย์หลวงพ่อพวงท่านได้อำนวยพรอนุโมทนาพร้อมบอกต่อท่านอีกว่า หากมีเวลาก็ให้ผ่านมาเยี่ยมเยือนท่านบ้างเหตุการณ์ดังกล่าวระหว่างหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน และหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์เกิดอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช 2465 ถึง 2466 ขณะที่หลวงพ่อพริ้งท่านเป็นพระภิกษุที่อยู่ในวัยหนุ่มต้องการเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆรวมทั้งค้นหาประสบการณ์แห่งชีวิตของท่าน ประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อพริ้ง วัดโบสถ์โก่งธนู เป็นความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากพระยวงหนึ่งในจำนวนพระที่ท่องธุดงค์กับหลวงพ่อพริ้ง มาโดยตลอด ท่านได้ทำการถ่ายทอดให้กับผู้ใกล้ชิดศิษย์สายหลวงพ่อพริ้งได้รับฟังและมีการเล่าขานสืบต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน ประสบการณ์ต่างๆนั้นบางครั้งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับพระโดยตรง ประสบการณ์ที่เกิดกับพระยวง อยู่ในช่วงที่ธุดงค์ถึงกลางป่าเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งอยู่ในช่วงอำเภอหล่มสัก เป็นช่วงที่ยากลำบากต่อการเดินทางเป็นอย่างมาก โอกาสที่จะพบชาวบ้านชาวป่าบางวันแทบจะไม่มี โอกาสได้พบบ้านเรือนผู้คน เมื่อถึงกลางป่าเมืองหล่มสักใกล้ค่ำหยุดหาทำเลก็ทำการปักกลด เพื่อประกอบกิจแห่งการเจริญจิตภาวนา หลังจากสรงน้ำที่ลำธารเสร็จหลวงพ่อพิงค์ท่านก็เรียกพระร่วมคณะทั้งหมด มาพูดคุยแลกเปลี่ยนสิ่งที่ได้รับมาในการเดินทาง พอได้เวลาต่างก็แยกย้ายกันเข้ากฎที่พักเพื่อที่จะปฏิบัติกิจและพักผ่อนกันต่อไป พระยวงเดินกลับถึงที่พักแต่ต้องรีบกลับมาหาหลวงพ่อพิงค์โดยเรียนกับท่านว่าที่กฎของท่านนั้นได้มีงูใหญ่ มาขดตัว นอนยึดพื้นที่ของท่านเสียแล้ว หลวงพ่อพิงค์ก็ได้บอกพระยวงไปว่า เขาจะนอนก็ให้เขานอนไปเถอะ คุณก็มานอนที่กฎผมก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะหลวงพ่อพิงค์ท่านทราบโดยวิถีญาณของท่านว่าพระยวงนั้นปฏิบัติไม่ถูกต้องเป็นไปตามหลักปฏิบัติของพระที่ออกธุดงค์กล่าวคือพระยวงนั้นได้นำเงินติดตัวมาด้วยท่านจึงบอกให้พระยวงนำเงินที่ติดตัวของท่านทั้งหมด นำไปฝังดิน และตั้งสัตยาธิฐานว่าตั้งแต่นี้ต่อไป จะไม่ยินดีในเรื่องทรัพย์สินเงินทองเพราะผู้ที่ถือกิจธุดงควัตร นั้นไม่ยินดีเรื่องเงินทอง จะต้องไม่นำติดตัว รวมทั้งไม่เข้าสู่บ้านเรือนของญาติโยมและเมื่อได้ปักกฎที่ใดแล้วห้ามถอนกฎโดยเด็ดขาด นอกเสียจากถึงรุ่งสางที่จะละจากไปยังถิ่นอื่นๆหลวงพ่อพิงค์ท่านได้ทำการชี้แนะต่อพระยวงและพระที่ร่วมคณะของท่านนับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระยวงโดยตรง หลังจากที่พัดถิ่นที่พระยวงได้พบกับงูใหญ่นอนขดอยู่ในกรด รุ่งขึ้นอีกวันได้ถอนกฎเดินทางต่อ และมายังเมืองหล่มสักในช่วงนั้นเป็นเส้นทางที่ลำบากต่อการเดินทางเป็นอย่างมาก ไต่เนินเขาสูงลงลำห้วยเป็นอยู่อย่างนั้นการเดินทางในแต่ละวันได้ระยะทางไม่มากนัก ขณะเดินทางใกล้ถึงลำธารน้ำไหลหลวงพ่อพิงค์ ท่านชี้ให้พระยวงรวมทั้งพระที่ร่วมคณะของท่านให้ดูที่ต้นไม้ที่มีความสูงเหนือศีรษะ จึงเห็นรอยแตกแยกของเปลือกไม้ มีรอยแตกเห็นอยู่หลายต้นด้วยกัน และที่พื้นปรากฏร่องรอยของเท้าช้างบางแห่ง มีรอยที่แตกต่างกันออกไปเป็นรอยเท้าที่เล็กลง ท่านก็บอกกับพระยวงไปว่าที่เห็นแปลกๆทั่วไปของต้นไม้นั้นเป็นเพราะถูกช้างใช้งาแทง เพื่อที่จะได้กินเปลือกไม้รอยที่เห็นใหญ่โตก็คือรอยเท้าของช้างนั่นไง ส่วนที่เล็กคงเป็นรอยของเสือ ที่ฝากเอาไว้ เห็นทีเราจะต้องเจอกับโขงช้างอย่างแน่นอน เราอยู่พื้นที่นี้อันตราย สิ่งที่จะช่วยเราได้ต้องเร่งในการเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาไปให้พวกเขา ตกค่ำหลวงพ่อพิงค์ท่านได้เข้าสู่กฎเจริญจิตภาวนาจนถึงเวลาใกล้สองยามได้ยินเสียงกิ่งไม้หักเสียงของหนักลงกระทบพื้น ด้วยประสบการณ์ของท่านทราบได้ทันทีว่า สิ่งที่ได้ยินนั้นคือเสียงของโขงช้างใกล้ที่พักของท่านเข้ามาทุกขณะ หลวงพ่อพริ้งท่านจึงตั้งจิตอธิษฐาน หากบุญบารมีของท่านหมดลงเพียงเท่านี้ ก็ขอให้ฝูงโขงช้างเหยียบย่ำถึงแก่ชีวิต เราอโหสิไม่ถือเป็นบาปต่อกัน แต่หากบุญบารมี ในการรับใช้พระพุทธศาสนายังคงมีอยู่ ขอให้รอดปลอดภัย รอดอันตรายจากโขงช้าง รวมทั้งคมเขี้ยวเล็บของเสือ สิ่งที่ไม่ลืมท่านได้ตั้งจิตลำลึกนึกถึงมนต์คาถาของพระอาจารย์ นำกิ่งไม้ขึ้นมาเป่าเสก ด้วยมนต์วิชาบังไพร เป็นเรื่องอัศจรรย์ของช้างทั้งหมดเมื่อใกล้ถึงกับเดินหลีกหนีไปทางอื่นทำให้ท่านและคณะสงฆ์ปลอดภัย ด้วยสมาธิจิตแห่งการเจริญภาวนาและมนต์วิชาบังไพรตำรับของหลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดนปรากฏให้รู้เห็นเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนู มรณภาพลงเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 เวลาประมาณ 16:30 น.รวมสิริอายุได้ 84 ปี พรรษาที่ 64 ด้านวัตถุมงคลหลวงพ่อพริ้งท่านไม่นิยมสร้างวัตถุมงคล ลูกศิษย์พยายามรบเร้าให้สร้างแต่ไม่สำเร็จจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2504 หลวงพ่อพริ้งท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูปราสาทวรคุณ ลูกศิษย์ได้ขอให้หลวงพ่อสร้างเหรียญรุ่นแรก ท่านจึงเมตตาให้สร้างเหรียญรุ่นแรกสี่เหลี่ยมหลังพระพุทธมีสองพิมพ์คือหน้าเล็กและหน้าใหญ่ มีสองเนื้อคือทองแดงกระไหลทองและอันปาก้า สำหรับอันปาก้าราคาจะสูงกว่าเพราะสร้างน้อย นอกจากนี้รูปหล่อโบราณรุ่นแรกสร้างประมาณปีพุทธศักราช 2505 จะอุดกิ่งด้านหลัง ด้านหน้าจะเขียนชื่อเพี้ยนว่า หลวงพ่อพริ้ง ไม่ใช่หลวงพ่อพริ้ง เป็นรูปหล่อที่มีประสบการณ์สูงมากๆพวกทหารลพบุรีนิยมกันมาก โดยเฉพาะเรื่องแคล้วคลาดเมตตาคงกระพัน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ